อบให้ให้
สายสายไม้นายนี่มันช่างเกะกะเหลือเกิน
พี่อ้อมอยู่ตรงกลางดีกว่าพี่อ้อมอยู่ตรงกลาง อ่ะเราไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นไป
น้องเออดิว
เออถูกต้องแม่มาทาง
ฝั่งนู้น
พี่ไม่มอบให้ก่อนล่ะ
นี้
โอ้
อ่ะอย่างนี้แหละ
อะมอบก่อนมามอบ
เอา
เอามอบก่อน
ก่อนมะ
มอบมอบ
มอบก่อน
มอบให้ก่อนล่ะ
มอบ
ครับผม
อะมอบก่อนนะคะ
ปรึกษา
ดูวุ่นวายมากเลยครับ
ไอ้ดิฉันนับให้ดิฉันนับให้อะมอบหนึ่งสองสามมอบ
เอามอบไปแล้ว
อ่า
อ่ะช่างภาพถ่ายรู
ทันไหมคะ
ปโอเคเรียบร้อย
พี่ออฟเข้ากล้องได้หรือยังอ่ะพี่ออฟเข้ากล้องได้แล้วอ่า
อ่ะพี่อ้อมเข้ากล้องขออีกรูป
พี่ออฟขอตรงกลางได้ไหมคะเด่นๆเลย พี่ออฟไม่ขยับแล้วโพสท่าได้เหมาะ <laughs> ตอนนี้ทุกคนจะไม่อ้าปากแล้ว
อ่ะวัน
โอเค
ขอบคุณ
เดี๋ยวไม่สวย
วันนี้เรารู้สึกว่าเราต้องเรียบร้อยรู้สึกเหมือนมากับแม่ไงก็
ครับ
ถูก
ไม่รู้
อุ้ยแรง
ต้องอุ้ยเฮ้ย
รู้สึก
ใส่วิกใช่ไหมขออีกทีได้ไหม
ผมช่วยไหมครับ
ผมว่าดึงหูก็ดีนะฮะ
เฮ้ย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 
กิจกรรมวันนี้เราไม่ได้มีเพียงแค่แฟนคลับเท่านั้นนะคะต้องขอบคุณสำหรับพื้นที่ด้วยนะคะบิ๊ก
ครับ ถูกต้อง
ค่ะ
ซีสาขาอ้อมใหญ่เนี่ยเอื้อเฟื้อสำหรับสถานที่
อ่าฮะ
ในการจัดกิจกรรมของ Olay White Radiant นะคะวัน
ขอบคุณมากครับ
ครับ
นี้เราก็จะมีผู้ใหญ่ใจดีนะคะขึ้นรับมอบของที่ระลึกจากพี่อ้อมด้วย
ครับ
ครับครับครับ
ค่ะ
นะคะกราบเรียนเชิญคุณวสุพรธาราโภคากุลนะคะผู้จัดการบิ๊กซีสาขาอ้อมใหญ่ด้านบนเวทีเพื่อรับของที่ระลึกค่
ครับ
สวัสดีครับ
ะ ปรบมือเกรียวกราว
สวัสดีค่ะ
เชิญครับปรบมือกเรียวหน่อยแล้วครับผม
ค่ะ
อ่าหนุ่มๆประกบด้วยหนุ่มประกบเลย
อ้อมใหญ่อ้อมใหญ่วันนี้เพิ่งเคยมาบิ๊กซีเป็นครั้งแรกนะคะรู้สึกดีใจมากแต่กว่าจะมาถึงดิฉันได้ไปถึงช่องสามหนองแขมมาแล้ว
นี่ไง <laughs> ก็อ้อมใหญ่เลยทีเดียว
แล้วก็อ้อมวนกลับมาใหญ่เลยนะคะ
สมชื่อจริงๆนะคะ
ขอบพระคุณมากที่ให้ใช้สถานที่ค่ะขอบพระคุณจริงๆค่ะ
อ่ามองกล้องนะคะ
ครับ
ขอกล้องพี่เมงกับพี่แมวก่อนนะคะ อ่าแล้วก็มีแฟนค่ะ โอเคเรียบร้อยขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ ผมว่าผมว่าปิดไฟอย่างนี้ก็โอเคนะฮะ
ที่ที่นี่เป็นสถานที่ของพี่อ้อมพิยดาเท่านั้น
นะ ใช่เพราะอ้อมใหญ่
อ้อมใหญ่แถวนี้
ถัดไปค่ะเป็นตัวแทนจากโอเลและ พี เอ็น จี ค่ะ ตัวแทนอ๋อทีมโอเลจาก พี เอ็น จี ขึ้นถ่ายรูปค่ะ เชิญเลยนี่เองที่ทำให้มียอด
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ขายนะคะ
เชิญตรงกลางเลยจ้า
สวัสดีค่ะ
อ่าเชิญค่ะขยับเลย
เอาล่ะนะฮะเราก็ต้องขยับออกมา
เลือกไม่ถูกเลยทีเดียวจะอยู่ข้างไหนบ้าง
ข้างๆหน่อย มามาเรามาอยู่ข้างๆ
อ่า ไม่มีที่อยู่
เอ่อ
แน่น
ผมต้องระวังผมตัวเองไปบังคนอื่นด้วย
เอียงสักสี่องศาสี่สี่สิบห้าองศานะคะเอียงนิดนึงเอียงนิดนึงอ่าอย่างนั้นอย่างนั้น เหมือนประหนึ่งเราอยู่มอเตอร์โชว์ เอียงไว้เอียงไว้ อ่านี่แอมไม่ต้องเท้าสะเอวนะลูก อย่าลืมตัวไม่ต้องจิกขานะ อ่าท่าเยอะ เรียบร้อยไหมคะอ๋อเรียบร้อยปรบมือค่ะ
ครับ
เรียบร้อยเดี๋ยวตอนนี้จะให้
ขอบคุณครับขอบคุณครับระวังระวัง
ครับ
น้องดิวกับน้องแอมเนี่ยพาพี่ๆเขาลงมานะพักด้านล่างอ่า
ระวังสายด้วยนะฮะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
น้องแอมพาพี่เขาลงมาลูกเอ
ครับผมครับ
อมาสิ
ครับ แอมแอมลงด้วยใช่ไหมครับ
แอมลงสิเพราะคิวต่อไปจะเป็นคิวถ่ายรูปของพี่อ้อมกับน้องรุจนะคะ
เอา เออ นะครับโอ้ยสายนี่นะฮะ
อ่ะตอนนี้เราก็จะยึดไมค์คืนพี่อ้อมค่ะน้องแอมเก็บให้
ครับผม ไม่ให้ครับ
ไม่ให้ไม่ได้ค่ะไม่งั้นเดี๋ยวรุจจะไม่ถ่ายรูป
โอเค
<laughs> อ่า
อ่าได้ได้ได้
คืนไมค์พี่ก่อนแม่นะท่าเยอะ อยากร้องเพลงเลยเรามาที่คิวถ่ายรูปของพี่รุจก่อนนะคะสามสิบ